สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเกดจะมารีวิวให้ดูว่าเกดกินยาที่เกดเนี่ยขายเองด้วย ก็อย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้เกดกินยาแล้วก็เพราะว่ามันพอรู้สึกว่ามันแบบลดจริงอะไรจริงแล้วไม่มีผลเอฟเฟกต์กับตัวเองเนี่ยก็เลยมาขายนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มีคนสั่งออเดอร์เยอะมาเหมือนกัน นะ นี่นะคะจะมากินให้ดูว่ากินยังไงนะคะ อันนี้ราสเบอร์รี่นะคะ 2 เม็ด นี่เพิ่งแกะกระปุก 2 เม็ด ตัวยาจะเป็นแบบนี้ แคปซูลนะคะ ว้าว อันนี้นะ แล้วก็ไลโป อันนี้ตอนนี้มื้อเย็น ถือว่าเป็นมื้อเย็นของเกด ไลโป 1 เม็ด นี่กินไปเยอะแล้ว ไลโป 1 เม็ดนะจ๊ะ ทั้งหมด 3 เม็ดนะ ไลโปอย่างที่เกดบอกนะคะ เช้า 1 เม็ด เย็น 1 เม็ด ก่อนอาหาร 30 นาทีนะคะ ส่วน ราสเบอร์รี่ อันนี้ วันละ 2 เม็ด มื้อไหนก็ได้ แต่เกดทานส่วนใหญ่เกดจะทานมื้อเย็นนะคะ ก่อนอาหารเหมือนกันนะ
เออ
ก็นี่ทานเลย
ไปบอกไปกลับบ้านรถ ครับ เออ เออผมไม่ก็ไปดูเออโอเคขอ แต่ต้องงอไปตรงไหน
แค่นี้ โอเค เรียบร้อย แล้วเรา 30 นาทีแล้วก็ไปกินข้าวได้เลยค่ะ